สวัสดีครับ พวกเราไคดังไดอารี่ วันนี้ผมจ๊อบออกัสและต้าผู้เรียบเรียงเนื้อเรื่องการวาดภาพการ์ตูนสยองขวัญจะมานำเสนอการ์ตูนสยองขวัญในชื่อตอนว่าแม่จ๋า ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนอกเขตชานเมืองแห่งกาญจนบุรี มีแม่ม่ายอายุกลางคนอาศัยอยู่กับลูกชายสองคนอย่างลำบากตรากตรำลูกของเธอนั้นเป็นเด็กพิเศษมีร่างกายที่ปกตินะครับแต่พิการทางสมองและเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วซึ่งเธอนั้นได้พาลูกชายของเธอไปรักษามาเป็นเวลาหลายปีในจังหวัดราชบุรีจนลูกชายของเธอนั้นก้าวเข้าสู่วัยรุ่นตัวเธอนั้นคิดว่าลูกชายหายดีแล้วจริงๆเพราะลูกชายของเธอนิ่งขึ้นมากเธอจึงได้หยุดการรักษาลูกชายแบบกระทันหันทันที เพราะโดยฐานะทางการเงินที่ยากจนเธอแทบจะไม่มีเงินเก็บเหลือไม่มากพอแล้วเธอเป็น single mom มาตลอดระยะเวลาหลายปีเธอทำงานเพียงตัวคนเดียวเพื่อหาเลี้ยงลูกตัวเองและลูกชายครับเธอรักลูกของเธอมากแต่เธอนั้นหมดค่ารักษากับลูกชายไปมากมายแล้วและด้วยความคิดของเธอที่คิดว่าลูกชายนั้นหายดีแล้วจึงตระหนักขอให้หยุดการรักษาเดี๋ยวนี้ทางหมอก็ไม่โอเคหรอกครับได้บอกว่าลูกชายของเธอยังไม่หายดีรักษาต่อเถอะนะแต่เธอนั้นก็ไม่ฟังอะไรหมอเลยครับทางหมอจึงต้องจำใจหยุดการรักษาไว้เพียงเท่านี้ในเมื่อคนไข้ขอมาแบบนั้นเวลาก็ผ่านไปล่วงเลยจนมาลูกชายเธอนั้นมีอายุได้ยี่สิบปีเต็มๆอาการแปลกๆก็เริ่มกลับคืนขึ้นมามันหนักกว่าคราวก่อนเอามากๆลูกชายของเธอฟุ้งซ่านเห็นภาพหลอนไปต่างๆนานาสารพัดสารเพแต่เธอน่ะไม่มีเงินมากพอที่จะพาไปรักษาอีกต่อไปแล้วเธอทำได้แค่คอยดูแลตามสภาพพจน์ของเธอตัวเองไปก็เท่านั้นลูกชายเธอนั้นมีอาการหวาดกลัวทุกๆสิ่งหวาดกลัวทุกๆอย่างมีเพียงเธอที่สามารถคุยกับเขาได้เพียงตัวคนเดียวเธอจึงตัดสินใจไม่ให้ลูกนั้นออกไปไหนจากบ้านขังลูกไว้ในบ้านเพื่อให้อยู่กับเธอเพียงแค่คนสองคนคนรอบข้างนั้นรับรู้เรื่องของเธอครับต่างพากันสงสารเธอมากๆเพราะเขาก็เห็นลูกชายของเธอมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยเธอใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดกลัวของลูกเธอมาโดยตลอดเธอน่ะอดทนกับลูกเธอมากต่างกับลูกชายของเธอที่อาการเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเลยตัวเธอเริ่มทรุดลงเรื่อยๆทั้งทางกายและทางใจจนเรื่องแปลกๆมันก็เกิดขึ้นต่างๆนานาเธอออกไปซื้อกับข้าวนอกบ้านและเพื่อนบ้านของเธอนั้นได้สังเกตเห็นว่ารอยฟกช้ำดำเขียวรอบๆตัวของเธอมีเต็มไปหมดเลยตัวเธอนั้นได้บอกกับพร้อมรอยยิ้มที่ฝืนๆเอาไว้ว่าเธอน่ะอายุมากแล้วจ้าก็เดินชนนั่นชนนี่ไปเรื่อยและขอตัวกลับบ้านไม่พูดอะไรต่อทุกครั้งที่เธอออกมาซื้อกับข้าวแบบนี้จะมีรอยใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวเธอตลอดแต่เธอจะยิ้มและบอกคำเดิมอยู่เสมอว่าเดินชนนั่นชนนี่จ้าจนเวลาผ่านไปเป็นเดือนที่เพื่อนบ้านไม่เห็นเธอออกมาซื้อกับข้าวแล้วแล้วบ้านเธอนั้นก็ปิดเงียบเวลาใครผ่านก็เห็นเพียงลูกชายของเธอเดินวนเวียนอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวแต่ไม่สามารถกล้าเข้าไปถามหรือพูดคุยได้ด้วยเลยเพราะทุกคนต่างรู้ว่ามีเพียงแม่เขาเท่านั้นที่สามารถสื่อสารและคุยกับลูกชายเขาเองได้ จนเวลาเข้าเดือนที่สองแล้วที่ไม่มีใครเห็นเธออีกครั้งชาวบ้านต่างพากันสงสัยว่าตัวเธอนั้นจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าจึงตัดสินใจคุยกันว่าจะติดต่อเจ้าหน้าที่แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเดี๋ยวนี้จนเวลาที่เจ้าหน้าที่มาถึงทุกคนต่างกันสีหน้ากันไม่อยู่ครับเพราะภายในบ้านมีกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นสาบมากๆมันเต็มไปด้วยกลิ่นเน่าเหม็นมันชวนให้กับข้าวที่กินลงท้องไปทั้งวันนั้นพร้อมที่จะย้อนออกมากลายเป็นอ้วกได้ตลอดเวลาจนเจ้าหน้าที่ตัดสินใจเข้าไปค้นภายในบ้านค้นทุกที่ในบ้านเลยนะครับไปจนถึงห้องของเธอทันทีที่เปิดประตูเข้าไปนั้นสิ่งที่ทุกคนสงสัยมันได้กระจ่างขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่ถึงกับอ้วกแตกขนาดนับออกมาเก็บอาการไว้ไม่อยู่สิ่งที่เห็นในห้องของเธอนั้นคือศพของเธอที่กำลังนอนเน่าอืดเละเฟะเละอยู่บนเตียงและสิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือลูกชายของเธอที่กำลังนอนกอดแม่ตัวเองอยู่เจ้าหน้าที่จึงได้พยายามช่วยกันเพื่อทำการจับตัวเขาออกมาและจัดการกับศพของเธอไปประกอบพิธีทางจังหวัดกาญจนบุรีศพนั้นถูกไปนำฝังที่วัดและตัวลูกชายเขาก็ถูกพาไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อจนหมอที่รักษาเขานั้นได้สัมภาษณ์เขาจนได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยตัวลูกชายให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าตอนนั้นเขาหวาดกลัวมากต่อทุกๆสิ่งเลยครับจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างในบางครั้งจึงทำร้ายแม่ของตัวเองและเกิดรอยฟกช้ำที่ชาวบ้านเห็นในแต่ละวันจนวันที่เลวร้ายที่สุดสำหรับเขาก็มาถึงเขากลัวถึงขั้นหยิบมีดขึ้นมากลางดึกและลงมือแทงแม่ของตัวเองเพราะคิดว่าเป็นคนอื่นที่พยายามจะมาทำร้ายแม่ของเขาแล้วที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือการที่เขานั้นไม่รู้ว่าแม่ตัวเองตายจึงใช้ชีวิตเหมือนว่าแม่ยังอยู่ยังคอยมานอนกอดมานั่งเล่นพูดคุยกับแม่อยู่ตลอดเวลาเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้นและหมอได้ถามต่อว่าคุณอยู่ได้ยังไงสองเดือนโดยที่ไม่มีคนหาอะไรหาข้าวหาปลามาให้คุณกินคำตอบที่ได้นั้นก็คือทำให้หมอช็อกจนกั้นอ้วกไม่อยู่รีบออกจากโรงพยาบาลไปทันทีชายคนนี้ตอบด้วยรอยยิ้มที่แปลกประหลาดว่าเขานั้นได้เอาศพแม่ตัวเองไปทำกับข้าวกินประทังชีวิตมาตลอดสองเดือนนั่นเองและชื่อตอนเรื่องเล่าสยองขวัญชื่อตอนว่าแม่จ๋าก็จบลงเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบใจฝากกดไลค์ให้พวกเราไข่ดังไดอารี่ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ